สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเซต Intel ในงาน Commart กันนะครับ มีทั้งหมด โอ้โห เป็น สิบ สเปคเลยนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทกันเลย เรียกว่ามีตั้งแต่ Gen สิบ Gen สิบเอ็ด และ Gen สิบสอง มีการ์ดจอแยกด้วย ในงานนะครับก็จะจัดตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด นะครับ เดือนนี้นะพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ ในงานก็จะมีโปรผ่อนต่างๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนเลยนะฮะ มี cashback เยอะแยะมากมายแล้วส่วนลดจัดเต็มเลย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูสเปคกันนะครับ ตั้งแต่สเปคแรกเลยเป็น เจ สองสองศูนย์ นะครับ เป็น Core ไอ สาม นะฮะ Gen สิบ นะครับ ตัวการ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ RAM แปด กิกะไบต์ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของแถมเป็นกระเป๋าผ้า keychain เสื้อยืด ดับเบิลยู ดี Black และอื่นๆนะครับ ถัดมาครับเป็นตัวที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ประกอบไปด้วย ซี พี ยู อย่าง Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ การ์ดจอ RTX สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะได้ เอส เอส ดี ห้าร้อย กิกะไบต์ นะครับ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้คือ เจ สองสองหนึ่ง นะครับ ถัดมาครับเป็น เจ สองสองสอง นะครับ ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ การ์ดจอ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี ห้าร้อย กิกะไบต์ นะครับ ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถัดมาครับ เจ สองสองสาม นะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ การ์ดจอเป็น RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ในฝั่งของตัว เอส เอส ดี เป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ นะครับ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถัดมาเป็น เจ สองสองสี่ นะครับ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ รหัสธรรมดานะฮะ การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ นะครับ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นี่คือ เจ สองสองสี่ เจ สองสองห้า ครับ เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ มาพร้อมการ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ และในฝั่งของชุดน้ำนะครับ เป็นชุดน้ำ สอง ตอน Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ และที่สำคัญเคสเป็น Matrix เจ็ดสิบ ด้วย ราคา หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ ถัดมา เจ สองสองหก นะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด รหัส K นะครับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ เมนบอร์ด แซด ห้าเก้าศูนย์ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ มาพร้อมชุดน้ำ สอง ตอน ตัว Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับ และถัดมาครับ Intel Gen สิบสอง นะครับ นั่นก็คือ เจ สองสองเจ็ด นะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับ การ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ในฝั่งของ เอส เอส ดี เป็น เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เคสนะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ Velox หนึ่งร้อย พี นะครับ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ และตัวชุดน้ำนะครับ สอง ตอนนะฮะ ราคาถือว่าดีมาก หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็น เจ็ดสิบสอง เลยนะ กับการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ด้วย ถัดมาครับ เจ็ดสิบสอง เหมือนกันนะครับ เป็น ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค การ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัว แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ เคสเป็น ห้าพัน ดี มีชุดน้ำนะครับ สาม ตอนเป็น Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix นะครับ ในราคาเครื่องอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับเซ็ต เจ สองสองแปด นะครับ ถัดมาเป็น เจ สองสองเก้า นะครับ ตัวนี้ โอ้โห สุดเลยนะฮะ กับ ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบสอง เมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ Wi-Fi ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ การ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ในส่วนของตัว แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ชุดน้ำ สาม ตอน ราคา เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และตัวจบนะฮะ สาย Intel นะครับ นั่นก็คือ ไอ เก้า Gen สิบสอง นะครับ การ์ดจอจะเป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Strix เลย เมนบอร์ดเป็น แซด หกเก้าศูนย์ เอฟ นะครับ และแน่นอนว่า แรมเป็น Dominator Platinum อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกะไบต์ บัส ห้าพันสองร้อย นะครับ เคส ห้าพัน เอ็กซ์ อาร์ จี บี Power Supply อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ นะครับ ชุดน้ำ สาม ตอน เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ไอ Elite Capellix ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็คือตัวเคสตัวนี้นี่เองหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถไปจับจองกันได้นะฮะ ที่งาน Commart ที่บูธ JIB Comset นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง JIB นะครับ กับ ADBIG นั่นเอง พร้อมโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบหก เดือน และที่สำคัญนะครับ ราคาพิเศษแบบนี้ของมีจำนวนจำกัดด้วย รีบเลยรีบเลยนะฮะ ใครที่อยากจะได้คอมเซ็ตในฝั่งของ Intel มีมาเยอะมากๆ พร้อมมีบริการขนส่งด้วยแต่มีค่าบริการนะฮะ เจอกันได้ครับในงาน Commart ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เดือนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงไปจนถึงประมาณ สาม ทุ่มที่ไบเทคบางนานะครับ